ในปี 2018 มีรูปคู่จำนวนหนึ่งที่เหมือนหลุดออกมาจากนิยายไซไฟจนได้รับความสนใจอย่างมากในโลกอินเทอร์เน็ต ในภาพมีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่คนหนึ่ง ยืนถือไม้เท้าอยู่หน้าพีระมิดของอียิปต์ ด้านข้างของเขาคือเด็กผู้หญิงที่มีส่วนสูงไม่ถึงหัวเข่าของเขา ดูแล้วเหมือนใช้เอฟเฟกต์แต่งภาพ เมื่อผู้ชายคนนี้นั่งลงก็ยิ่งเห็นได้ชัดถึงความสูงที่แตกต่าง มือใหญ่ของชายหนุ่มดูเหมือนจะมีขนาดใหญ่ถึงครึ่งตัวของเด็กหญิง เด็กหญิงดูคล้ายกับพลัดหลงเข้าไปอยู่ในอาณาจักรของยักษ์ ส่วนสูงที่แตกต่างของทั้งสองคนดูเกินจริงไปมาก จึงไม่แปลกที่ในตอนนั้นบรรดาชาวเน็ตจะรู้สึกว่าการที่ทั้งสองคนมายืนอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องที่เกินจริง ทั้งสองคนในภาพก็คือสุลต่านโคเซน ผู้ชายที่สูงที่สุดในโลก และโจตี้อัมเจ ผู้หญิงที่เตี้ยที่สุดในโลก สุลต่านโคเซนสูง 251 เซนติเมตร ส่วนอัมเจสูงเพียง 62.8 เซนติเมตร สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องราวของโจตี้อัมเจ ผู้หญิงที่ตัวเตี้ยที่สุดในโลก ภาพถ่ายที่อัมเจกับสุลต่านถ่ายคู่กันนี้ เป็นกิจกรรมโปรโมทที่ทาง Guinness World Records จัดขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของอียิปต์ ภาพถ่ายคู่ที่แปลกตาเหล่านี้ทำให้มีคนรู้จักพวกเขามากขึ้น อัมเจเล่าย้อนถึงตอนที่ถ่ายภาพคู่นี้ว่า ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีคนที่ตัวสูงขนาดนี้ แล้วฉันเองก็รู้สึกได้ว่าสุลต่านก็ตกตะลึงเช่นกัน สำหรับเขามันคงดูเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่ในโลกนี้มีคนที่ตัวเตี้ยแบบฉัน จิตใจของอัมเจโตเป็นผู้ใหญ่มานานแล้ว แต่ร่างกายของเธอกลับหยุดนิ่งอยู่ในวัยเด็กมาโดยตลอด แต่ตัวเธอเองก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับรูปร่างที่เล็กและเตี้ยของตัวเอง แถมยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เหมือนกับเจ้าหญิงตัวจิ๋วทัมเบลิน่า เพราะถึงยังไงสำหรับอัมเจ ชีวิตอันน่าอัศจรรย์ของเธอก็เริ่มต้นมานานแล้วตั้งแต่เธอจำความได้ อัมเจเกิดเมื่อปี 1993 ในเมืองนาคปุระของอินเดีย เป็นลูกคนเล็กสุดของบ้านในบรรดาพี่น้อง 5 คน ตอนที่อัมเจเพิ่งคลอดก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พออายุได้ 6 เดือน ร่างกายของอัมเจก็เริ่มมีสัญญาณของการเจริญเติบโตช้า พอถึงตอนอายุ 3 ขวบ เธอก็หยุดเติบโต พ่อแม่พาไปให้ผู้เชี่ยวชาญวินิจฉัยก็พบว่าอัมเจมีภาวะแคระชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโรค primordial dwarfism โรคนี้คือภาวะที่ร่างกายเติบโตช้ามาก ซึ่งมีสาเหตุมาจากความบกพร่องทางพันธุกรรม นอกเหนือจากอาการรูปร่างแคระแกรนและมีสัดส่วนกระดูกเล็กกว่าปกติแล้ว ผู้ป่วยโรคนี้โดยทั่วไปก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอย่างอื่น แถมยังมีการหลั่งโกรทฮอร์โมนตามปกติด้วย เพียงแต่ส่วนสูงจะไม่เพิ่มขึ้น หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ถึงแม้ในภายภาคหน้าจะกระตุ้นด้วยการฉีดโกรทฮอร์โมน แต่อัมเจก็จะไม่สามารถสูงขึ้นได้ ว่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้เธอมีภาวะเช่นนี้ เป็นเพราะพ่อแม่ของอัมเจแต่งงานกันในเครือญาติ หลังจากรู้ถึงลักษณะของโรคแล้ว พ่อแม่ของอัมเจก็ทำได้เพียงยอมรับความจริง ขณะเดียวกัน พวกเขาก็ตัดสินใจว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้อัมเจใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกที่สุด ด้วยส่วนสูงและน้ำหนักของอัมเจ มีความเป็นไปได้อย่างมาก ที่เธอจะมีรูปร่างเหมือนเด็กอายุ 3-5 ขวบไปตลอดชีวิต การจะใช้ชีวิตให้เหมือนคนทั่วไป จึงเป็นเรื่องยากมาก อัมเจวิ่งเร็วไม่ได้ กระโดดไม่ได้ เธอทำได้เพียงเดินช้าๆ กิจกรรมใดก็ตามที่ต้องใช้แรง จะทำให้ร่างกายของเธอรับไม่ไหว หรือบางทีแค่พลัดหกล้ม ก็อาจทำให้เธอบาดเจ็บสาหัสได้ อีกทั้งโครงสร้างส่วนเท้าของอัมเจ ก็ทำให้เธอไม่สามารถยืนและเดินเป็นเวลานานได้ ด้วยเหตุนี้แม้แต่รองเท้าของเธอก็จำเป็นต้องสั่งทำพิเศษ เสื้อผ้าและเครื่องประดับก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับอัมเจเช่นกัน ของใช้ทั่วไปของผู้ใหญ่ เช่น หมวกหรือแว่นตา เมื่อสวมอยู่บนร่างกายของเธอ จะดูเหมือนอุปกรณ์ประกอบฉากที่แปลกประหลาด เมื่อเผชิญกับความยากลำบากต่างๆนานาในชีวิต ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของอัมเจคงเป็นทุกข์มาก แต่โชคดีที่เธอเกิดมาในครอบครัวที่มีความสุข ครอบครัวคอยอยู่เคียงข้างและดูแลเอาใจใส่เธออยู่เสมอ ทำให้เธอมีทัศนคติที่ดีในการดำรงชีวิตมาโดยตลอด ไม่ว่าอัมเจจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เธอก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายที่สุดภายในบ้านแน่นอน ในบ้านของเธอ สิ่งของทุกชิ้นจะถูกย่อส่วน เตียงและโต๊ะข้างเตียงขนาดมินิ เพื่อให้เธอสามารถพักผ่อนได้ตามปกติ โดยไม่ต้องปีนขึ้นปีนลง ตู้ เก้าอี้ กระจก ก็สั่งทำเป็นพิเศษ เพื่อให้เหมาะสมกับส่วนสูงของอัมเจ แม้แต่อุปกรณ์ทั่วไปอย่างขาตั้งกล้อง ก็ถูกย่อส่วน ดูแล้วเหมือนเป็นโลกของผู้ใหญ่ในเวอร์ชั่นย่อส่วน ถ้าต้องการอาบน้ำ ด้านข้างอ่างอาบน้ำไซส์ปกติภายในบ้าน ก็ยังมีอ่างอาบน้ำที่สั่งทำพิเศษสำหรับเธอ แต่ถึงแม้ครอบครัวจะใส่ใจในหลายๆเรื่องแล้ว ถึงยังไงก็ยังคงมีสิ่งของบางอย่างที่ไม่สามารถย่อส่วนได้ เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า ตั้งแต่เริ่มเข้าเรียน ครอบครัวก็คำนึงถึงทุกๆเรื่อง เนื่องจากโต๊ะเก้าอี้ในโรงเรียนสูงเกินไปสำหรับเธอ ครอบครัวก็เลยสั่งทำชุดโต๊ะเก้าอี้ให้เธอโดยเฉพาะ เพื่อให้เธอได้เรียนร่วมกับเพื่อนที่อายุเท่ากัน ร่างกายของอัมเจอ่อนแอมาก เวลาโดนคนอื่นชนเพียงเบาๆ เธอก็อาจจะหกล้มและบาดเจ็บได้ ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถเล่นสนุกกับคนในวัยเดียวกันได้ หลังเลิกเรียน เธอต้องไปอยู่ที่ห้องพักครูเพียงลำพัง เพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่ไปเล่นสนุกกับเพื่อนนักเรียนจนพลาดพลั้งได้รับบาดเจ็บ แต่อัมเจก็ไม่เคยรู้สึกอึดอัดกับชีวิตในโรงเรียนเลย คุณครูและเพื่อนนักเรียนดูแลเธอดีมาก มักจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเธอ เช่น หยิบสิ่งของที่อยู่บนที่สูง หรืออุ้มเธอขึ้นไปบนที่สูง อัมเจเองก็ไม่เคยละทิ้งความพยายาม เธอเชื่อว่าการที่มีปัญหาพัฒนาการทางรูปร่าง ไม่ได้หมายความว่าสมองจะบกพร่องตามไปด้วย ความใฝ่ฝันของอัมเจ คือการเข้าสู่วงการบอลิวูดหลังเรียนจบ พอเรียนจบชั้นประถมและมัธยมจากโรงเรียนในท้องถิ่น เธอก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยและเรียนต่อได้สำเร็จ แล้วในสภาพแวดล้อมการเรียนเช่นนี้ เธอก็ยังเรียนถึงระดับปริญญาโท สภาพร่างกายของเธอไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการศึกษาเลย อัมเจยอมรับว่าในช่วงหลายปีที่เติบโตมา มีเพียงไม่กี่เรื่องที่ทำให้เธอกังวลใจ เรื่องแรกคือการไปร้านเสื้อผ้าเด็ก ที่ผ่านมาเธอจะหาซื้อเสื้อผ้าจากร้านเสื้อผ้าเด็กมาโดยตลอด แต่ทุกครั้งที่ไปซื้อเสื้อผ้าก็มักจะมีคนมาขอถ่ายรูปกับเธอ หรือไม่ก็เข้ามาหยอกล้อกับเธอเหมือนเธอเป็นเด็ก เมื่อเป็นเช่นนี้บ่อยๆ อัมเจจึงไม่อยากไปร้านเสื้อผ้าเด็กอีก เธอก็เลยออกแบบและทำเสื้อผ้าเอง เธอออกแบบกระโปรงฟูฟ่องสวยงามไว้หลายตัว อัมเจชอบเรื่องเสื้อผ้า ชอบแต่งหน้าและทำเล็บ สิ่งเหล่านี้มักจะทำให้เธอลืมความไม่สะดวกและปัญหากวนใจที่เกิดจากส่วนสูงไปได้ เธอมักจะหมกมุ่นอยู่ในโลกของตัวเอง สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากคนธรรมดาทั่วไป และถึงแม้อัมเจจะแต่งตัวเหมือนตุ๊กตาในทุกวัน แต่ด้วยส่วนสูงของเธอ ก็ทำให้ดูไม่เป็นปัญหาเลย ความกังวลใจเรื่องที่สองก็คือฟันของเธอ ถึงแม้ร่างกายของเธอจะไม่เติบโต แต่ฟันของเธอก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออายุมากขึ้น ฟันของอัมเจก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ฟันจึงอัดแน่นอยู่ภายในปากขนาดเล็กของอัมเจ จนทำให้มีอาการฟันยื่น ก่อนจะโตเป็นผู้ใหญ่ อัมเจใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและเรียบง่ายมาโดยตลอด แต่รูปร่างที่เตี้ยจนผิดปกติ ก็ยังคงทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว นอกจากคนในเมืองนาคปุระจะรู้จักเธอแล้ว ตอนอายุ 12 ปี Guinness World Records ก็เริ่มให้ความสนใจอัมเจเช่นกัน ตอนวันเกิดอายุ 18 ปี ร็อบ มอลลอย เจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจาก Guinness World Records เดินทางมาจากลอนดอนไปอินเดียเป็นกรณีพิเศษ เพื่อดำเนินการในพิธีวัดส่วนสูง และเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ยุติธรรม อัมเจจำเป็นต้องทำเหมือนเจ้าของสถิติส่วนสูงคนอื่นๆ คือวัดส่วนสูงในแต่ละช่วงเวลาของวัน เพื่อหาค่าเฉลี่ยสุดท้าย เพราะในแต่ละวันส่วนสูงของคนเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย หลังจากการตรวจวัดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ยืนยันออกมาว่าอัมเจมีส่วนสูงอยู่ที่ 62.8 เซนติเมตร ร็อบ มอลลอย มอบเกียรติบัตรรับรองให้เธอ ในฐานะผู้หญิงที่ตัวเตี้ยที่สุดในโลก ร็อบ มอลลอยบอกว่า อัมเจทำให้พวกเราไม่ตัดสินคนอื่นง่ายๆ จากรูปร่างภายนอก และควรยินดีกับความแตกต่างระหว่างพวกเรา การได้รับเกียรติบัตรจาก Guinness World Records ทำให้อัมเจมีชื่อเสียงโด่งดัง การที่มีคนสนใจนี้มักจะทำให้เธอรู้สึกกดดัน เพราะถึงยังไงฉายาที่เธอได้รับก็ไม่ได้ฟังดูดี เพราะฉะนั้นจึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีคำพูดที่ไม่น่าฟังท่ามกลางเสียงวิจารณ์ของผู้คน เมื่อก่อนที่เธอใช้ชีวิตเรียบง่าย ห่างไกลจากฝูงชน ก็เพราะกลัวว่าจะได้ยินเสียงเหล่านี้ ต่อมาเมื่ออัมเจได้ถ่ายเซตรูปคู่ที่อียิปต์กับสุลต่าน ผู้ชายที่สูงที่สุดในโลก และได้รับรู้ถึงความกังวลใจของเขา ความคิดของเธอจึงเปลี่ยนไป เธอเริ่มตระหนักได้ว่าตัวเองสามารถเริ่มต้นอาชีพได้จากจุดนี้ ในปีเดียวกันกับที่เธอได้รับเกียรติบัตร เธอก็ได้เล่น MV ของนักร้องอินเดียที่ชื่อ มิกะซิง และยังได้ร่วมถ่ายทำสารคดีในหัวข้อ Body Shock ในปี 2013 อัมเจได้พบกับคาเจนทรา ทาปามาร์กา ซึ่งเป็นผู้ชายที่เตี้ยที่สุดในโลก ในกิจกรรมโปรโมทของ Guinness World Records ในปี 2014 อัมเจยังได้ร่วมแสดงในซีรีส์ American Horror Story Freak Show โดยรับบทเป็นมาพาทีจนทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น ด้วยชื่อเสียงของอัมเจในทุกวันนี้ทำให้เธอได้บินไปตามที่ต่างๆทั่วโลกเป็นครั้งคราว และได้รับเชิญให้ไปบันทึกรายการหรือร่วมกิจกรรมต่างๆ เธอเคยไปออกรายการ Bikkuri Chojin 100 Special ซีซั่นที่ 3 ของสถานีโทรทัศน์ฟูจิทีวีของญี่ปุ่น ตอนนั้นมีพิธีกรคนหนึ่งเอาแว่นตาให้เธอยืมใส่ ผลปรากฏว่าเมื่อแว่นตาที่มีขนาดปกติอยู่บนใบหน้าของอัมเจแล้ว มันดูใหญ่มากจริงๆ เฉพาะตัวเลนส์ก็แทบจะใหญ่เทียบเท่าใบหน้าของเธอแล้ว ตอนนี้ในบ้านของอัมเจเต็มไปด้วยรางวัลมากมาย เธอบอกว่าเธอชื่นชอบตัวเองในตอนนี้มาก เธอใฝ่ฝันว่าจะได้ไปปรากฏตัวในซีรีส์ ภาพยนตร์และรายการต่างๆให้มากกว่าเดิม อยากให้มีคนรู้จักเธอมากขึ้น ระหว่างการสัมภาษณ์เธอมักจะบอกว่า หากไม่มีครอบครัวที่รักฉัน ฉันก็คงไม่สามารถก้าวมาได้จนถึงทุกวันนี้ ขอแค่ครอบครัวยินดีที่จะอยู่เคียงข้างฉันไปตลอด ฉันก็จะไม่มีวันหมดหวัง อัมเจชอบอัปเดตโซเชียลมีเดียของตัวเอง แล้วสมาร์ทโฟนก็เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน แต่การใช้โทรศัพท์มือถือก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับเธอ แต่ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอก็คือ จะก้าวเดินต่อไปบนโลกที่ทุกอย่างออกแบบมาเพื่อคนธรรมดาทั่วไปใบนี้ได้อย่างไร เธอไม่สามารถออกไปข้างนอกคนเดียวได้ จะต้องมีคนในครอบครัวไปเป็นเพื่อนด้วยทุกครั้ง เวลาขึ้นลงอาคารหรือขึ้นรถ เธอจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่เช่นนั้นก็อาจจะได้รับบาดเจ็บ แต่โชคดีที่โลกของเธอเต็มไปด้วยความปรารถนาดี คนในท้องถิ่นรู้จักชื่อของเธอมานานแล้ว ทุกครั้งที่ออกไปข้างนอก เธอจะได้เจอกับแฟนๆที่มาขอถ่ายรูปคู่ และเนื่องจากตัวเธอเล็กน่ารัก เด็กๆจึงชอบมาเล่นกับเธอ เธอบอกว่าความจริงแล้วส่วนสูงแบบนี้ก็มีข้อดีอยู่บ้าง เช่น เวลากินข้าวก็จะกินได้แค่นิดเดียว พอออกไปกินพิซซ่านอกบ้าน แค่ชิ้นเดียวก็กินไม่หมดแล้ว และหลายๆ ครั้ง เธอก็รู้สึกได้ว่าทุกคนเป็นห่วงเธอมาก การที่ตัวเองมีชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ นับเป็นโชคดีจริงๆ ความจริงแล้ว อัมเจก็มีนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์ และมีอาชีพของตัวเองเหมือนกับคนอื่นๆในวัยเดียวกัน เธอสามารถตัดสินใจเรื่องราวชีวิตของตัวเองได้ เธอชอบแต่งหน้าแต่งตัว ชอบเล่นโซเชียลมีเดีย ชอบนอนดึกถึงตี 2และตื่นนอนตอนบ่าย สิ่งแรกที่เธอทำหลังจากตื่นนอน ก็คือเปิดโซเชียลมีเดียของตัวเอง เพื่อดูว่ามีแฟนๆคอมเมนต์อะไรบ้าง ตอนนี้อัมเจอายุ 29 ปี ถึงแม้เธอจะยังคงอาศัยอยู่กับครอบครัวเพื่อความสะดวกในการดำเนินชีวิต แต่เธอก็มีอิสระทางการเงินแล้ว เธอใช้เงินเก็บที่ได้จากการเป็นนักแสดง มาใช้สั่งทำเสื้อผ้าของตัวเอง ซื้อเครื่องสำอางและสิ่งของต่างๆที่ตัวเองชอบ เธอยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบสุขเหมือนเมื่อก่อน เธอยอมรับว่าเสียดายมากที่ไม่สามารถแต่งงานมีลูกได้ แต่การที่รูปร่างหยุดเติบโตตั้งแต่ 3 ขวบ ก็มีข้อดีหลายอย่าง เช่น สามารถสวมกระโปรงฟูฟ่องได้ตลอด และอยู่ในห้องแบบเดิมเหมือนตอนเด็กๆ นอกจากนี้พ่อแม่ก็จะรักและเอ็นดูเธอเหมือนเป็นเด็ก แม่ถึงกับบอกว่า ฉันกับสามีไม่สามารถมองเธอเป็นผู้ใหญ่ได้เลยจริงๆ ชีวิตของคนที่เตี้ยที่สุดอาจจะยากลำบากมาก แต่เธอก็ยังยอมรับความจริงนี้อย่างเปิดเผย เธอเคยบอกว่า เวลาฉันออกไปข้างนอก ผู้คนก็จะบอกว่าทำไมเธอตัวเล็กขนาดนี้ เธอจะมีชีวิตรอดหรือเปล่า เธอใช้ชีวิตยังไงกันเนี่ย ฉันเชื่อว่าตัวตนของฉันสามารถตอบคำถามทั้งหมดของพวกเขาได้ เมื่ออัมเจถูกถามว่าหากสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เธอจะอยากเป็นคนที่มีความสูงปกติหรือเปล่า อัมเจตอบอย่างหนักแน่นว่า ฉันคิดว่าชีวิตคือการแสวงหาความสุข ขอแค่เราเก็บเกี่ยวความสุขได้มากพอ ก็นับว่าบรรลุภารกิจของชีวิตแล้ว แน่นอนว่าหากชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้ ฉันก็อยากลองใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาดูบ้าง แต่ฉันก็ยังรู้สึกขอบคุณตัวเองที่ได้เป็นผู้หญิงที่เตี้ยที่สุดในโลก เพราะมันทำให้ฉันได้รับความสนใจและความเคารพจากคนมากมาย อัมเจเป็นผู้หญิงที่เตี้ยที่สุดในโลก ความสูงสามารถจำกัดการเคลื่อนไหวของเธอได้ แต่กลับไม่สามารถจำกัดความฝันและทัศนคติในการใช้ชีวิตของเธอได้ อาจจะมีคนถากถางว่าความใฝ่ฝันที่เธออยากเล่นภาพยนตร์ไม่มีทางเป็นไปได้ แต่นิสัยที่มองโลกในแง่ดี และความมุ่งมั่นของเธอ จะทำให้ความฝันของเธอกลายเป็นจริง แล้วเธอก็ทำได้จริงๆ อัมเจมีแผนการที่ชัดเจนมากสำหรับอนาคตของตัวเอง เธอบอกว่าเป้าหมายต่อไปคือการถ่ายภาพยนตร์ที่เธอเป็นนักแสดงนำ เราขออวยพรให้ความฝันของเธอกลายเป็นจริงนะคะ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว วันนี้ต้องขอลากันไปก่อน ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ตัวเตี้ยที่สุดในโลก คุณจินตนาการออกไหมว่าชีวิตของตัวเองจะเป็นยังไง เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปของเรา อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม และเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ